แนะนำที่ปฏิบัติธรรมนะคะสำหรับใครที่หาที่ปฏิบัติธรรมอยู่ ต้องที่นี่เลย แนะนำเลย ที่นี่คือ วัดเทพ รัตนาราม บ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ที่นี่จะมีที่พักให้เป็นส่วนตัว สำหรับใครที่มากับเพื่อน สามารถที่จะแบบ บอกเขาพักอยู่ร่วมกันกับเพื่อนก็ได้นะคะ ส่วนใครที่แบบ อยากเป็นส่วนตัว อยากพักคนเดียว เราก็มีที่ให้นะคะ แนะนำเลย ที่นี่ก็จะมีแม่ชีที่อยู่หลายพรรษามาก แล้วก็ มีแม่ชีที่แบบ มามาไปไปอะเนาะบางคนเขาก็มาแบบ7 วัน 10 วัน เป็นเดือน2 เดือนหรือ1 ปีหรือครึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ คือ จะเป็น ความธรรมชาติมาก นี่คือที่พัก มีน้องหมาด้วยน้องหมาที่นี่คือใจดี แล้วก็มีน้องแมว น้องแมว น้องแมวทำอะไรอยู่คะ โอเค สถานที่ฮิวใจสำหรับใครหลายๆคนนะคะ สำหรับใครที่แบบมองหา ที่ปฏิบัติธรรม ที่นี่คือไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ ที่พักฟรี ฟรีทุกอย่างเลย คือตอนเย็น เราก็จะทำวัดเย็นกัน พอตอนเช้าเราจะตื่นมาทำวัดช่วงตี 3นะคะ ตี 3ตี 4ตี 5เราก็จะมาเตรียม อาหาร แล้วพระก็จะออกไปบิณฑบาต ส่วนเราก็จะรอมาฉันข้าวช่วงประมาณ 7-8 โมง หลังจากนั้นก็คือกิจวัตรประจำวัน เราจะกลับมาทำพักผ่อนทำอะไรก็ได้ที่แบบกุฏิของเราอะไรอย่างเงี้ย พอบ่าย 3มาเราก็จะมากวาด พื้นที่บริเวณวัด นั่นแหละค่ะ แต่ละวันก็ไม่มีอะไร เวลาเราว่างเราก็แบบ นั่งสมาธิเดินจงกรมหาหนังสือมาอ่านอะไรอย่างเงี้ย สงบสติอารมณ์ตัวเอง ใครที่แบบไม่สบายใจหรือว่าวุ่นใจไม่สุข มีแต่ความทุกข์แนะนำเลยค่ะ สถานที่ปฏิบัติธรรม ที่นี่จะเป็นเขตห้ามนะคะ ให้เฉพาะแม่ชีเท่านั้นนะคะ พื้นที่วัดน่าจะประมาณเกือบ100 ไร่ได้ค่ะ เขาจะแบ่งสัดส่วนเลยว่า พระอยู่ส่วนไหนแม่ชีอยู่ส่วนไหน อย่างเงี้ยค่ะ คือน้องหมาแต่ละตัวน่ารักน้องแมวน่ารัก friendly มาก นั่นแหละค่ะ แนะนำเลยนะคะ ใครที่แบบหาที่ปฏิบัติธรรมแบบสงบสงบไม่มีค่าใช้จ่ายและที่นี่คืออยู่ติดกรุงเทพด้วย เดินทางแค่แบบชั่วโมงกว่าๆเอง บางครั้งก็แบบไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ถ้าสนใจก็คือทักเพจของวัดเทพรัตนาราม ของสมุทรสาครได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเพจให้นะคะ